รางวัลบุคคลต้นแบบสัมมาชีพ ถือเป็นรางวัลเกียรติยศที่มูลนิธิสัมมาชีพ มอบให้แก่ผู้นำองค์กรธุรกิจเพื่อยกย่อง เชิดชูเกียรติในฐานะที่เป็นแบบอย่างที่ดี ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น ยึดมั่นการดำเนินธุรกิจบนฐานสัมมาอาชีพ และบุคคลต้นแบบสัมมาชีพ ถือเป็นพลังสำคัญที่จะร่วมขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่ดีของสังคมไทย รางวัลบุคคลต้นแบบสัมมาชีพ ประจำปี 2567 ได้แก่ นายเกรียงไกร เธียนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้บริหารที่มีความโดดเด่นด้านวิสัยทัศน์ นำภาคอุตสาหกรรมสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคต เชื่อมโยงภาคเกษตรอุตสาหกรรม กับชุมชนทั่วประเทศ เพื่อปรับสู่อุตสาหกรรมเกษตรอัจฉริยะ ยกระดับ SME ให้เป็น Smart SME ถือเป็นแนวคิดการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างรอบด้าน เพื่อสร้างเศรษฐกิจประเทศที่แข็งแกร่งยั่งยืน
เราจะต้องทำภารกิจของเราให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยยกระดับอุตสาหกรรมของเรา แล้วก็ปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมของเราไป เพื่อไปสู่อนาคตที่เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปครับ
นายเกรียงไกรถือเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลาย ทุ่มเททำงานให้กับสังคม ทั้งด้านอุตสาหกรรม การค้าระหว่างประเทศ รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคจึงได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรม 2 วาระติดต่อกัน ตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2569 ด้านการบริหารธุรกิจส่วนตัว นายเกรียงไกรได้พัฒนากิจการครอบครัว คือโรงพิมพ์นิวไวเต็กให้เป็นธุรกิจการพิมพ์แถวหน้าของเมืองไทย ขยายสู่ตลาดสิ่งพิมพ์ การตลาดและโฆษณาขององค์กรขนาดใหญ่ และยังได้ดำรงตำแหน่ง นายกสมาคมการพิมพ์ไทยหลายสมัย ซึ่งมีส่วนช่วยผลักดันให้เกิด Print City Cluster ธุรกิจการพิมพ์แห่งแรกของประเทศไทย
ในยุคที่ทุกอย่างมีความท้าทาย มีการเปลี่ยนแปลง disruption ก็ทำให้หลายอุตสาหกรรมต้องปรับตัว แล้วก็เรียนว่าการที่อุตสาหกรรมของเราปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เป็น OEM นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มูลค่าเพิ่มของเราไม่มาก ซ้ำขณะนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมันส่งผลทำให้ สินค้าต่างๆ ที่เราเคยผลิตกันมานานหลายสิบปีเนี่ย เริ่มกลายเป็นสินค้าที่ล้าสมัย ไม่เป็นที่นิยม แล้วเราก็ยังมีคู่แข่ง ประเทศเพื่อนบ้านที่ผุดขึ้นมามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเองจะต้องรีบเร่งในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพ transition ไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆ ซึ่งเป็นอนาคตซึ่งเราเรียกว่า next gen industry หรืออุตสาหกรรมแห่งอนาคต นะครับของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเรามี SME ประมาณ 80-90% SME นิยามทราบอยู่แล้วครับเป็นบริษัทขนาดเล็กขนาดกลาง ที่ เปราะบาง นะครับต้องการแหล่งเงินสายป่านสั้นภายใต้นโยบาย One FTI ของสภาอุตสาหกรรม เราได้พยายามที่จะหามาตรการในการ transform SME จาก SME ธรรมดาจากทุกกลุ่มอุตสาหกรรมทุกจังหวัดให้เป็น Smart SME สิ่งที่สำคัญก็คือ 1 ภายใต้ One FTI นโยบายเนี่ยมันบอกชัดครับ One Vision Vision ก็คือ Strengthen Thai Industries for Stronger Thailand เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมไทยเพื่อประเทศไทยที่เข้มแข็งกว่าเดิมเราจะทำหน้าที่ในฐานะที่ภาคอุตสาหกรรม เป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจ ที่ อยู่ในสัดส่วน GDP 1 ใน 3 ของประเทศ การที่ได้รับเกียรติในครั้งนี้ผมถือว่าก็สำหรับผมนี่ก็เป็นเกียรติประวัติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการและทางสัมมาชีพเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเองเนี่ยคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ คงเป็นกำลังใจในการที่จะทำให้ผมเนี่ย ได้ตั้งหน้าตั้งตาในการที่จะทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จเพื่อไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแล้วก็จะร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมของเราให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ